ข่าวด่วนครับทุกคน เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องเพลงพิมพ์ดาเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้ว ซึ่งชื่อเพลงเนี่ยก็ขึ้นต้นว่าฮอยเหมือนกันเลยนะครับสำหรับฮอยนี้ครับทุกคนเป็นฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับทุกคนหลังจากปล่อยโปสเตอร์ออกมานะครับ FC แฟนคลับของเพลงพิมพ์ดาเนี่ยก็แห่กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับคนที่โพสต์คนแรกครับทุกคนไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย เป็นคุณแพรวพราวแสงทองนั่นเองครับทุกคนได้มีการโพสต์โปสเตอร์รูปนี้ พร้อมเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้นะครับบอกว่าขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะลูก เพลงพิมพ์ดานะครับกับบทเพลงฮอยฮักวันแห่เทียน ซึ่งจะปล่อยนะครับในวันที่ 27 มีนาคม 2568 นี้ ขอกำลังใจจากแฟนเพลงด้วยนะคะ แฟนๆจ๋านั่นเองครับ นี่คือข้อความครับที่คุณแพรวๆได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ น้องเพลงครับทุกคนชาวเน็ตตาดีครับ ได้เข้าไปเห็นน้องเพลงแสดงความคิดเห็นเนี่ยบอกว่าสาธุค่ะแม่ ขอให้แม่แม่เมตตาหนูด้วยนะคะ ซิงเกิลเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตนะครับ ฝากติดตามด้วยนะคะฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองครับทุกคน นี่คือข้อความครับที่น้องเพลงพิมพ์ดาเนี่ยได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของคุณแพรวพราวนั่นเองครับทุกคนก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับทุกคนสำหรับ FC แฟนคลับของน้องเพลงพิมพ์ดา หลังจากรอคอยเพลงใหม่ครับทุกคนที่ต้องบอกว่าตอนนี้คือจ่อคิวแล้วนับถอยหลังได้เลยอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ หลังจากที่กลายเป็นประเด็นดราม่ามหากาพย์มาครับทุกคนเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าทางค่ายเพลงเก่าของน้องเพลงพิมพ์ดาเนี่ยอันนี้เราไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะครับทุกคนก็คือเหมือนกับมีการสั่งให้น้องเพลงพิมพ์ดา แล้วก็ทีมงานเนี่ยมีการยุตินะครับการร้องบทเพลงเก่าของน้องเพลงพิมพ์ดา กับบทเพลง ฮอยใจบั้งไฟแสนก็ทุกคนก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีนั่นแหละครับทุกคนเป็นเพลงสร้างชื่อให้กับน้องแล้วก็โอ้โหมียอดวิวเนี่ยหลายล้านวิวมากๆเลยครับทุกคนก็เลยทำให้น้องเพลงพิมพ์ดาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ต่อนะครับ ต่อมาครับทุกคนทางด้านค่ายเพลงครับอย่างแพรวพราวแสงทองเองเนี่ยก็ได้มีการทำซิงเกิลใหม่ให้กับน้องเลยครับทุกคนก็ได้คงทุกคนคงได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วกับการถ่ายทำ MV ต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับน้องก็มาในชุดหลายชุดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดนี้เลยที่แพรวพราวได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็เป็นชุดสีเขียวเนาะก็เป็นทางทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอนะครับได้มีการลงรูปน้องเอาไว้แล้วก็ถ่ายทำเบื้องหลังเนี่ยมาให้แฟนๆเนี่ยครับทุกคนได้ดูกันครับโอ้โหชื่อเพลงนะฮอยฮักวันแห่เทียนนะทุกคนก็ถือว่ามีคำว่าฮอยเหมือนกัน ซึ่งหลายคนก็คงจะได้ฟังท่อนฮุกไปแล้ว แม่ๆได้ฟังท่อนฮุกไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนเนาะก็โอ้โหเพราะมากเลยนะอุ้มอิ้มก็มีโอกาสได้ฟังน้องเพลงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรร้องหรือว่า lip sync นะครับเพลงของตัวเองลงโซเชียลบ่อยๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยทีเดียวนะทุกคนในส่วนของเรื่องราวที่ผ่านมาครับทุกคนอิมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละเนาะแฟน FC แฟนคลับเนี่ยก็ให้โอกาสน้องครับทุกคนในทุกๆเรื่องสำหรับเพลงพิมพ์ลดาตอนนี้ก็ถือได้ว่าน้องเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็เริ่มจะมีวุฒิภาวะเนาะมากยิ่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการตอบสื่อนะทุกคนหรือว่าการวางตัวกับการเป็นศิลปินครับทุกคนยิ่งก็เห็นพัฒนาการของน้องเนี่ยมาเรื่อยๆและเชื่อว่าแฟนเพลงครับทุกคนก็จะสนับสนุนน้องอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญน้องก็มีบ้านฮักที่เหนียวแน่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ติดตามช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสแล้วอยู่ในบ้านฮักของน้องเพลงพิมพ์ลดาก็คอมเมนต์มาหน่อยนะก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับในส่วนของอิมเองก็ นะในแวดวงการหมอลำใครที่จะทำเพลงอะไรใครที่จะมีผลงานอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาเล่ากันตรงนี้เลยในช่องอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องครับในส่วนของเพลงนี้อย่างที่บอกว่าชื่อเพลงเนี่ยก็ตรงๆอยู่แล้วนะทุกคนฮอยฮักวันแห่เทียนเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มมองว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงอกหักนะเพราะว่าเราได้ไปฟังบางช่วงบางตอนที่น้องเนี่ยร้องแล้วทุกคนต้องบอกว่าเพราะมากๆเลยนะตอนนี้คือเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาใช่ไหมครับว่าใครเป็นคนแต่งพ่อพ่อแม่แม่ทราบไหมครับคอมเมนต์มาหน่อยตอนนี้อุ้มอิมเห็นมีอาจารย์ตั้มนครินทร์นะครับเป็นคนแชร์โพสต์นี้ออกไปหรือว่าจะเป็นอาจารย์ตั้มนครินทร์แต่งเพลงนี้ให้ก็ต้องมารอติดตามกันอีกแหละอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยว่าใครเป็นคนแต่งใช่ไหมครับแต่ว่าเชื่อว่าบ้านฮักของน้องเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าใครเป็นคนแต่งแต่ท่อนฮุกคือเพราะมากๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเนาะก็เตรียมสนับสนุนน้องกันต่อไปสำหรับ FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆนะทุกคนเพลงนี้ก็ขอให้เปรี้ยงๆดังๆปังๆก็แล้วกันครับทุกคนสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดาเนาะอย่างที่บอกว่าช่วงหนึ่งน้องก็ห่างหายไปจากสื่อโซเชียลนะทุกคนน้องก็มีงานทุกวันนะต้องบอกแบบนี้น้องก็มีงานคอนเสิร์ตนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบว่ามีสื่อที่แบบ ทำข่าวน้องแบบหวือหวาเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่ารอบนี้เราได้เห็นแล้วว่าโอ้โหเพลงพิมพ์ลดากลับมาอีกครั้งเลยจากข่าวนะทุกคนอาจจะเป็นข่าวที่แบบ เฮ้ยเรามองว่าเป็นข่าวที่ดราม่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็มองว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ตัวนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะคือพอน้องมีกระแสปุ๊บเนี่ยคุณแพรวพราวก็คือทำเพลงให้เลยเหล็กเนี่ยก็ต้องตีตอนร้อนๆถูกไหมครับก็เลยแบบปล่อยเพลงเลยใช่ไหมฮะก็ต้องมารอดูกันว่า feedback จะเป็นยังไงบ้างกับบทเพลงนี้เนาะอย่างที่บอกว่าน้องก็เคยฝากผลงานเอาไว้กับฮอยใจบั้งไฟแสนโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นเพลงที่แบบว่าสร้างชื่อ นะครับเป็นเพลงสร้างชื่อแบบของน้องเลยอ่ะแล้วก็ตอนนี้มาถูกประกาศให้ยุติการร้องนะทุกคนก็เลยมีซิงเกิลใหม่ก็ขอให้ซิงเกิลนี้นะครับประสบความสำเร็จด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนก็ ทุกวันนี้ก็เห็นน้องแบบ วางตัวดีนะครับเพลงพิมพ์ลดาวางตัวดีวางตัวน่ารักเนาะเขาก็ยังเป็นศิลปินในค่ายของแพรวพราวแสงทองอยู่อย่างที่บอกว่า หลายคนยังถามอุ้มอิ้มนะว่าน้องเพลงหายไปไหนเขาก็มีบ้านฮักที่อบอุ่นของเขาแล้วเขาก็มีบ้านฮักที่คอยสนับสนุนเขาตลอดและไปส่องนะได้รับมาลัยทุกคืนนะเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยแต่ละคืนก็คือแบบโอ้โหเป็นหมื่นๆแสนๆเลยก็มีก็ยังปังอยู่เพลงพิมพ์ลดายังปังอยู่ครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็วันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับก็ฝากแฟนคลับของน้องเพลงด้วยเนาะไปกดไลค์กดแชร์กันครับทุกคนทำให้เพลงนี้ก็กลายเป็นกระแสก็กลายเป็นไวรัลกันไปอย่างที่บอกว่าสนับสนุนเนาะผลงานของน้องได้สำหรับ FC แฟนคลับของน้องนั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับของเพลงเลยที่ส่ง feedback ต่างๆมาให้อุ้มอิ้มเนาะก็ได้รับข่าวสารนี่แหละจากแฟนคลับน้องเพลงนี่แหละมีการส่งมาให้อุ้มอิ้มก็อยากให้อุ้มอิ้มรับทราบแล้วก็เดี๋ยวอาจเนี่ยเราก็มาพูดถึงกันแล้วครับทุกคนก็นะไปรอดันรอเชียร์กันสำหรับแฟนคลับของน้องสุดท้ายนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะเอาเบื้องหลังนะมาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ของน้องเพลงพิมพ์ลดาจากน้ำเพชรสตูดิโอนะครับจากคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ